สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ สวัสดียามแลงวันพุธพี่น้อง เอาเจ้าลำเพลินเขาพะเนียดเสือตบตูดนะครับ ที่แบ่งขึ้นมาจากอาจารย์เอ ครับเอาขึ้น ข้างๆหอพักนี่แหละพี่น้องไม่ได้ไปไกลนะครับให้สิไปแถวนี้แหละจักไม้สองไม้ พอกินข้าวแซ่บพี่น้องพอให้นกยืดเส้นยืดสาย สำหรับเจ้าลำเพลินครับผมถ่ายขน ถ่ายบ่เลิกบ่แล้วจักเถื่อ ถ่ายก็ขึ้นคือเก่าแล้วครับลุ้นนำกันว่าสิขันบ่มื้อนี้ ไม้แรกครับพี่น้อง อากาศกับฝนที่ตกครับ เอาเงียบแล้วพี่น้องเงียบแล้ว โอ้ว่ามันสิบ่เล่นไหม คันหม้องนี้บ่คือจั่งสิยับไปไกลๆเสาไฟครับ ตอนเจ้าลำเพลินขันที่แรกพี่น้องได้ยินนกเสียงใหญ่ขันอยู่ฟากพุ่มนี้ไปครับเสียงบักงี้เลย มันหัวแต่มาอยู่พี่น้องผมก็หัวแต่ได้ยินนี่แหละนะครับ โกโก้โก้อยู่บักงี้เลยครับแต่ว่าคันเขาตัดหญ้าหม้องนี้ออกใส่ต้นผักเกษตรนี่ได้ มีลุ้นพี่น้องมีลุ้นนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวเข้าพรรษาเมือบ้านกลับมาแล้วจั่งว่ากันครับ สิไปเอานกต่อมาอีกจักโตเสริมทัพพี่น้อง บ่ทันรู้เลยว่าสิเอาตัวใดครับไปเบิ่งก่อนแต่ว่าได้ยินเสียงนกเสียงใหญ่ขันอยู่นี่ครับว่าโอ้มักแฮง เสียงใหญ่แฮง แล้วมาลุ้นเจ้าลำเพลินนำกันครับกำลังเหียก ก็แม่นสิบ่ได้คืนมาแล้วพี่น้อง เพนียดเสือตบตูดก็ได้ เพราะว่าอาจารย์เอเพิ่นลงโพสต์ขายตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่มันบ่ทันได้ขาย แต่ว่าก่อนหน้านี้เพิ่นว่าเพิ่นขายไปแล้ว เพิ่นจำผิด เพิ่นว่าเพิ่นมีเพนียดทรงนี้สามใบนะครับ ของช่างรูนี่มั้ง สองใบ เพิ่นขายไปใบหนึ่ง บัดนี้ยามมื้อเช้าผมเห็นเพิ่นลงอีกว่าบ่ทันได้ขาย ผมก็เลยถามว่ามื้อแลงผมสิไปเอาเด้อซั่นดอก ขายไปซั่นดอก ว่าบ่ทันขายว่าซั่น แต่ว่าสิมีคนมาเอาอยู่ คันอาจารย์บ่เอาหั้นนะ ผมก็เลยว่าเอา เอาครับซั่นดอก เพนียดเก่าผม ผมเสียดายครับ มันหลายใบอยู่ดอกเพนียดพี่น้อง แต่ว่ามันหั้งเสียดายหลังที่เคยใช้นะครับ มันหมานดี ก็เลยขอแบ่งคืนครับ ผมขายให้เพิ่น 800 เด้พี่น้อง ขอแบ่งคืน 1,000 ครับ <laughs> 200 ถือว่าให้ค่าเพิ่นไปรีโนเวท เพราะผมก็แบ่งมาจากไอ้อู๊ดขอนแก่น 800 นะครับ ไปขายให้เพิ่นตอนนั้น 800 โอ้ คู่จัดจานแล้วครับ ถ่ายขนนี่บ่เป็นอุปสรรคเด้พี่น้อง เจ้าลำเพลิน ได้บ่ได้บ่ฮู้ครับ แต่ว่าฮู้แต่ว่านกเล่น บ่ตื่นครับผม สบายสบาย ออกมาเล่นข้างนอกไม้ที่สองพี่น้อง อีก 5 นาที คันบ่มีนกป่ามาก็สิเอาลงครับผม นกต่อเหียกอยู่ แต่ว่านกป่าบ่มีครับ ค้อนที่เคยใส่เด้ครับนี่ แต่ว่าผมมานี่มาส่งของนะ เห็นมันมาจับอยู่นี่ประจำเด้ แต่ว่ามื้อนี้เอานกต่อมาบ่เห็นนกป่าครับ เอาอีก 5 นาทีเอาลงครับผม ไม้ที่สองครับ ครับพี่น้อง สามไม้ครับพี่น้อง วันนี้โอเคแล้วครับ สำหรับเจ้าลำเพลิน เฉลยได้บ่ได้บ่เป็นหยังครับ ว่าแต่มันถ่ายขนแล้วมันเล่นแบบนี้นะ เล่นทั้งสามไม้เลย ไม้สุดท้ายไปร้านปิ้งไก่ครับ หม่องที่เคยได้เฉลย เห็นเพนียดแล้วก็คิดฮอดเจ้าหนองบัวพี่น้อง คิดฮอดเจ้าล่อนะครับ สองตัวหลักๆ ที่เก่งๆ เจ้าหนองบัวหลุดครับ อยู่บ้านหนองไทร เจ้าล่อตายครับ นี่แหละเป็นที่มาของถามซื้อบ่ขายบ่ตายก็ตกสร้างครับ ก็เลยเปิดราคากันป่วยไว้ครับพี่น้องครับผม เจอกันอยู่บ้านครับบัดนี้ มื้ออื่นก็คือคงสิบ่ได้ใส่ดอก เพราะว่า แต่ว่าได้ซ้อมไปแล้วนะครับ เจ้าลำเพลินก็ว่ากลับมาแต่บ้านช่วงเข้าพรรษาแล้วนะครับ น่าสิคึกกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้ขนหลอดเต็มตาเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบิ่งไกลๆ ครับ เนี่ยครับ ขนหลอดเต็มอยู่ อันนี้มาครับ ก็เล่นอยู่ครับ มันว่าบ่เล่น แต่ว่ามันหังนกมันถ่ายขนเนาะพี่น้อง มันก็บ่แจบใจคือว่าล่ะครับ ประมาณนี้แหละครับผม ขอบพระคุณ FC ทุกท่านครับที่ติดตาม สามไม้ครับผม โอ้ย อย่ามันบ่ได้ขึ้นมา เพนียดก็ได้ อย่าเพิ่นขายผู้อื่นก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ